หายดีแล้วแกล้งได้ พร้อมภาพสวีทหวานครบรอบ 1095 day เสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆ ได้ยิ้มอีกแล้ว สำหรับคู่รักคู่นี้เจษวิว คุณวิววรรณรทระบุว่าไม่ชอบถ่ายรูปดีนัก แกล้งซะเลย พระเอกสุดหล่อเจษ เจษฎ์พิพัฒน์และนางเอกสาววิว วิววรรณรท ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ทั้งคู่คบหาดูใจกัน ในวันครบรอบต่างพากันไปเที่ยวชมทะเลบรรยากาศที่สุดโรแมนติก สำหรับใครที่ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่รับรองว่าหวานมดขึ้นไอจีกันเลยทีเดียว พร้อมแคปชั่นน่ารักและคอมเมนต์ ส่งรักส่งใจแกล้งนิดแกล้งหน่อยหยอกกันไปมา เรียกได้ว่าฟินอินสุดๆ แฟนคลับ FC หุบยิ้มไม่ลงกันเลยก็ว่าได้ มีอีกแคปชั่นหนึ่งที่ต่างหยอกล้อกันอย่างเช่นแคปชั่นที่ว่า 1095 day พร้อมติดแฮชแท็ก Happy Anniversary หวานใจคุณเจษก็รีบเข้ามาแซวว่าเก่งเลขจัง ด้านหวานใจนางเอกสาววิววรรณรทก็ได้เข้ามาตอบกลับ เม้นหวานๆไม่เป็นหรอ มันช่างเป็นโมเมนต์ที่ได้ยิ้มตาม
อยู่สร้างความสุขให้เราชาว FC สายชิปแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ